ผลิตภัณฑ์ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask มาในคอนเซปต์ใหม่ค่ะ ให้ผิวได้นอนเต็มอิ่ม ผิวสดชื่นหลังตื่นนอน ซึ่งแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Skin Nutrition เราก็ได้มีการคัดเลือกส่วนผสมนะคะ แล้วก็ทำสูตรผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในมาตรฐานของ Clean Beauty ค่ะ Clean Beauty คืออะไร Clean Beauty ก็คือการที่เราเลือกส่วนผสมนะคะต่างๆ ที่เรียกได้ว่าปราศจากสารที่อาจทำให้เกิดการระคายเคืองในผิวได้ค่ะ รวมถึงนะคะเราได้จดทะเบียนเป็นสูตรวีแกนด้วย ก็คือไม่มีส่วนผสมที่มาจากสัตว์ค่ะ แล้วก็ไม่มีการทดสอบในสัตว์ที่สำคัญนะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ และมีการผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องเด่นนะคะ เรื่องสำคัญคุณสมบัติหลักๆ เลยของตัวผลิตภัณฑ์ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask ตัวใหม่นี้นะคะ เราจะเน้นที่ สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องของการปลอบประโลมผิวและมอบความชุ่มชื้นให้ผิวได้นอนเต็มอิ่มหลังตื่นนอนค่ะ เรื่องที่สองนะคะ คือเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ ลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิวค่ะ สุดท้ายเรื่องที่สามนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงของเกราะปกป้องผิวค่ะ เราจะไปดูกันทีละหัวข้อเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ คุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ จะเน้นในเรื่องของการปลอบประโลมผิวและมอบความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งเรานะคะมีส่วนผสมหลักๆอยู่ สาม ส่วนผสมด้วยกันที่จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนี้ค่ะซึ่งส่วนผสมแรกนะคะก็คือ Fermentia Cica ซึ่งเป็นส่วนผสมที่มีอยู่ใน Sleeping Mask รุ่นเดิมค่ะ แน่นอนว่าทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าความพิเศษของ Fermentia Cica นะคะ ก็คือการที่เขามีคุณสมบัติในการมอบความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cica Release นะคะ ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยส่วนผสมเข้าสู่ผิวอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งคืนค่ะส่วนผสมที่สองนะคะ ก็คือ Botanical เซเว่น Complex ค่ะ เป็นส่วนผสมจากพืชธรรมชาติทั้ง เจ็ด ชนิดนะคะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิว และแน่นอนว่าจะช่วยเติมพลังให้ผิวของเราดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นส่วนผสมใหม่ค่ะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือส่วนผสมนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจาก Aqualuna ค่ะ ทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ และช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะนอกจากนี้นะคะ ในส่วนผสมพิเศษของตัว Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask นะคะ เรายังมีน้ำมันเมล็ดเชียขาวที่เพาะปลูกจากฟาร์ม Organic Nutrilite เข้ามาผสมด้วย เพราะว่าในทุกผลิตภัณฑ์นะคะของ Artistry Skin Nutrition จะมีส่วนผสมของเมล็ดเชียขาวอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask ก็มีส่วนผสมของน้ำมันจากเมล็ดเชียขาวเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งน้ำมันจากเมล็ดเชียขาวนี้นะคะ เป็นเมล็ดเชียขาวที่เพาะปลูกโดยฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์ค่ะ เป็นฟาร์มที่มาจากเอลพาทาคาวประเทศเม็กซิโกนะคะ เรียกว่าเป็นเมล็ดเชียขาวสายพันธุ์พิเศษ สายพันธุ์เรนบอกค่ะ ที่ได้รับสิทธิบัตรของ Artistry ด้วยนะคะ ซึ่งความพิเศษของเมล็ดเชียขาวสายพันธุ์เรนบอกนี้นะคะ ก็คือเขาให้ผลผลิตที่สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการที่เขาสามารถมอบผลผลิตได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการแสดงออกถึงความสมบูรณ์ของเมล็ดเชียขาวค่ะ ที่สามารถนำมาสกัดเป็นส่วนผสมสำคัญที่มีคุณภาพสูงในผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ซึ่งน้ำมันเมล็ดเชียขาวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นขุมพลังของไฟโตนิวเทรียนต์ที่ช่วยมอบความชุ่มชื้น และส่งเสริมความแข็งแรงของเกราะปกป้องความชุ่มชื้นผิวด้วยค่ะ ช่วยให้ผิวของเราดูสวยสุขภาพดีนั่นเองค่ะถัดมานะคะในคุณสมบัติที่เรามุ่งเน้นในส่วนที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ ลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิว ซึ่งเรามีส่วนผสมจากไนอาซินามายถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะไนอาซินามายก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีผิวให้ดูสม่ำเสมอขึ้น ให้ผิวดูกระจ่างใส ที่สำคัญยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รวมถึงรอยสิวด้วยล่ะค่ะและคุณสมบัติสุดท้ายค่ะ ที่เราจะมุ่งเน้นในการดูแลผิวก็คือ การเสริมสร้างความแข็งแรงของเกราะปกป้องผิวค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราจะมีส่วนผสมสำคัญด้วยกันถึง สอง ส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะก็คือ เอ เอ ทู จี และ Chrysanthemum Complex ที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระต่างๆ เพราะว่าส่วนผสมนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น antioxidant ที่ทรงพลังค่ะ จะช่วยปกป้องผิวจากอันตรายที่มาจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งทำให้เกิดอนุมูลอิสระแล้วก็ทำร้ายผิวของเราได้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นส่วนผสมใหม่ค่ะ ก็คือพรีไบโอติกจาก Chicory Root ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวของเราค่ะ จะช่วยส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์บนผิวของเราหรือว่าไมโครไบโอมนั่นเองนะคะ ช่วยทำให้เกราะป้องกันผิวของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ Artistry Sleeping Mask ของเรายังมีกลิ่นหอมที่ช่วยผ่อนคลายทำให้เราเนี่ยสามารถนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายค่ะ ซึ่งเรามีส่วนผสมจากน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์และเบอร์กามอตนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายก่อนเข้านอนนั่นเองค่ะ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ยังปราศจากสีสังเคราะห์ด้วยค่ะเรามาดูกันชัดๆเลยนะคะ เปรียบเทียบกับ Sleeping Mask รุ่นเดิมนะคะ ว่ามีอะไรอัปเกรดขึ้นบ้างนะคะ จากภาพนี้นะคะจะเห็นเลยว่าส่วนผสมใหม่นะคะที่เราเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการปลอบประโลมผิวแล้วก็ยกระดับความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยมีด้วยกันถึงสองส่วนผสมด้วยกันก็คือน้ำมันเมล็ดเชียขาวที่เพาะปลูกโดยฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์ค่ะแล้วก็อควาลูน่านั่นเองค่ะในส่วนที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิวซึ่งในสูตรเดิมจะไม่มีในส่วนนี้นะคะแต่ว่าสูตรใหม่นี้เนี่ยเราได้ใส่ส่วนผสมที่เรียกว่าไนอาซินามายเข้มข้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการช่วยลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิวจริงๆค่ะ ถัดมานะคะสุดท้ายเลยก็ในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงของเกราะปกป้องผิวนะคะที่เรามีพรีไบโอติกจาก chicory root เพิ่มขึ้นมาค่ะนอกจากนี้นะคะโดยภาพรวมของ Artistry Skin Nutrition แล้วแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเป็น Clean Beauty เป็นวีแกนไม่มีการทดสอบในสัตว์สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ในส่วนผสมที่มาจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์และที่สำคัญผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วค่ะทีนี้เราก็เรียนรู้กันไปครบถ้วนแล้วนะคะว่าในส่วนผสม Sleeping Mask ใหม่ของเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างรวมถึงมีคุณสมบัติใหม่ๆอะไรบ้างทีนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องนะคะของตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรากับการดูแลความต้องการพื้นฐานผิวทั้งห้าประการของเรากันค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask นะคะแน่นอนว่าจุดเด่นของเขาคือเรื่องของความชุ่มชื้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชุ่มชื้นนะคะก็จะมาเติมเต็มในส่วนของประการผิวสามประการด้วยกันค่ะได้แก่ประการเสริมโครงสร้างผิวค่ะที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนยืดหยุ่นและดูกระชับขึ้นด้วยมอยเจอไรเซอร์และเซรั่มซึ่งแน่นอนว่ามี Sleeping Mask อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันค่ะประการที่สองนะคะก็คือประการกักเก็บความชุ่มชื้นค่ะแน่นอนว่าชื่อความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็จะต้องมีส่วนผสมที่เกี่ยวข้องกับความชุ่มชื้นเช่นมอยเจอไรเซอร์นะคะรวมถึง Sleeping Mask เข้ามาดูแลช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นภายในผิวด้วยเช่นกันค่ะและประการสุดท้ายนะคะก็คือประการปกป้องสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งประการปกป้องสิ่งแวดล้อมนี้นะคะก็จะเป็นประการที่ช่วยปกป้องผิวจากการทำร้ายของสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งนอกจากที่จะช่วยปกป้องผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วตัวมอยเจอไรเซอร์เองก็ยังมีส่วนผสมที่ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยผ่อนคลายนะคะเรียกได้ว่าเป็นการดูแลปกป้องผิวจากการทำร้ายของสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันค่ะและเรามาดูในเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนการบำรุงผิวค่ะเวลาเราใช้ Sleeping Mask นะคะหลายๆคนก็คงสงสัยกันว่าแล้วผลิตภัณฑ์ Sleeping Mask จะไปแทรกอยู่ตรงไหนของขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะในช่วงกลางวันค่ะเราจะเริ่มต้นการปรนนิบัติผิวหรือว่าการดูแลผิวของเรานะคะด้วยการทำความสะอาดหน้า ด้วยการใช้ cleanser ค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะปรับสภาพผิวของเรานะคะ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดขั้นตอนสุดท้ายด้วย เรียกว่าเป็นการทำความสะอาดขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็เริ่มต้นเตรียมผิวให้พร้อมรับการบำรุงผิวนะคะ ด้วยโทนเนอร์ค่ะ แล้วเราก็จะจัดการปัญหาผิวนะคะ ที่เราเป็นกังวลไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอย ความหมองคล้ำต่างๆนะคะ ด้วยเซรั่มค่ะ ซึ่งในส่วนของเซรั่มนี้เราสามารถเลือกใช้หลากหลายผลิตภัณฑ์ได้นะคะ แต่ให้ใช้ตัวที่มีเนื้อสัมผัสบางเบาที่สุดก่อน แล้วถึงเลือกใช้เนื้อสัมผัสที่เข้มข้นขึ้นมาค่ะและถัดมาค่ะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Eye Cream ในการบำรุงผิวรอบดวงตา แล้วจึงตามด้วย Moisturizer ค่ะ ซึ่ง Moisturizer นะคะ เราสามารถเลือกใช้ตามปัญหาผิวของเรา หรือว่าตามความชื่นชอบของเราได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ตอนกลางวันขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดค่ะ ที่สำคัญเลยที่ช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ระหว่างวันค่ะถัดมานะคะจะเป็นการดูแลในส่วนของการดูแลผิวขั้นตอนการบำรุงผิวในช่วงกลางคืนกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยช่วงกลางวันจะเห็นว่ายังไม่ได้มีบทบาทของ Sleeping Mask ตัวใหม่ของเรานะคะ แต่ในช่วงกลางคืนนี่แหละที่ Sleeping Mask นะคะ จะเป็นนางเอกที่ช่วยในการบำรุงผิวของเราให้ฟื้นฟูระหว่างที่เรานอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะเริ่มต้นวันนะคะ เริ่มต้นการบำรุงผิวด้วยการคลีนเครื่องสำอางนะคะ รวมถึงสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ กันแดดด้วยนะคะ ด้วย remover นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ เราสามารถเลือกใช้ทั้งในส่วนของ micellar นะคะ หรือว่าเป็นครีม remover หรือเป็น oil remover ก็ได้ค่ะ แล้วจึงตามด้วย cleanser นะคะ ที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้สะอาดหมดจด แล้วก็ปรับสภาพผิวของเราด้วยโทนเนอร์ค่ะจากนั้นนะคะบำรุงผิวจัดการปัญหาผิวด้วยเซรั่มค่ะ ซึ่งในส่วนของเซรั่มนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ตามปัญหาผิวของเราที่เราเป็นกังวลได้เลยนะคะ เซรั่มก็สามารถใช้ได้หลากหลาย ใช้ได้มากกว่า หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยเราสามารถเลือกใช้จากเนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่บางเบานะคะ ก็ให้เลือกใช้ทาก่อน แล้วจึงตามด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นขึ้นมานะคะแล้วก็ตามด้วย eye cream ค่ะ ในการบำรุงผิวบริเวณรอบดวงตา แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวของเรา ซึ่งสามารถเลือกใช้ตามปัญหาผิวหรือความชื่นชอบของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะ จบการบำรุงผิวในตอนกลางคืนด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยมีการดูแลผิวระหว่างที่นอนหลับพักผ่อนให้ผิวของเราได้ผ่อนคลาย แล้วก็ได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มอิ่มนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ของผลิตภัณฑ์ใหม่ Artistry Skin Nutrition Sleeping Mask ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็การปลอบประโลมผิว ให้ทุกคนได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม แล้วก็ตื่นมาผิวสวยสุขภาพดีนั่นเองค่ะ